<laughs> เมื่ออ้ายกับน้องนอนหันหน้าใส่กัน พ่อว่าสิไปนอนนั่นเล่นนำน้อง เอาน้องนอนตัก พญาน้ำว้า เอาหัวมากายหมอนปั๊บบัดหนึ่ง <laughs> ตะกี้นอนไปทางพี้เด้ <laughs> ตะกี้บ่ได้หันไปพุ่นเด้ เพียตะกี้หันมาทางพี้เด้ พอตาเห็นนั่นพ่อสิไปหาน้องอันไปนอน เอาน้องนอนตักเจ้าของเอาคอไปนอนหมอนปั๊บบัดหนึ่ง น้ำว้าเอ้ย น้ำว้าเกิดความอิจฉาน้อง น้องน้อย ผลน้องน้อยนอนตาหลับแล้ว
น่านอนหลับลูก
เบิดไปทางเดียวกัน นอนนำกันพอดีละอ้ายกับน้อง
นี่ก็หลับเนาะ ย่านแต่น้องได้เลื่อน
ย่านแต่น้องได้เลื่อน พ่อฮักทั้งสองล่ะ พ่อเล่นนำทั้งสองล่ะ หันหน้าใส่กัน <laughs> ควายก็มีความรู้สึกว่าอิจฉากันเป็นนะคะ ให้แม่ขี้แหมๆ หน่อยเด้อนี่ <laughs> โอ้ย น้ำว้าเอ้ย ว่าน้องก็นอนพุ่น เอาลูกปลางางแล้วบัดนี้ ให้พ่อนอนนำ ให้พ่อนอนนำน้องเนาะบัดนี้นะ
น้ำว้าเอ้ย
ยามเว็นบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลย แต่ถ่ายยามมื้อคืน
เอาน้องมานอนตักก่อนลูกเว้ย
ยามเว็นนั่น
น้ำว้า น้ำว้าเอ้ย เอาน้องมานอน
ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ เน็ตก็บ่ดี ไลฟ์บ่แล้ว เน็ตก็ตัด บ่ทันไปเปลี่ยนใหม่ ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายยามคืน
อย่างนั้นไม่รู้
ถ่ายคลิป ถ่ายทอดความน่ารักของน้องๆ <laughs> พ่อจะอุ้มน้องมาใส่สาด <laughs> พ่อจะอุ้มน้อง <laughs> อุ้มไหวปะ <laughs> อุ้มน้องมาใส่สาด นั่น
เดี๋ยวลองเบิ่ง
พ่ออุ้มน้องมาใส่สาดได้แล้วเว้ย นั่นละ <laughs> นอนลง นอนลง อีหล่าคนเก่งอะ
พุ่นล่ะ
พุ่นน่ะ น้ำว้าบ่ยอมน่ะ เดคอมา อีหล่าหันมาทางนี้ติ น้ำว้า หันมาทางนี้มา หันมาหาน้อง หันมาหาอีหล่าน้อย คนเก่ง
น้องก็ไปนอนตีล่ะ
นอนซะ อีหล่าคนเก่ง
นอน หล่านอน
นอน
เอามา มา เอานอน
มานอนมาหาน้องเร็ว
โอ้ย นอนก่อนดอกเว้ย หอมน้องก่อนดอกเว้ย นอนมาเลย
<laughs> ดิ้นประลานประลาน
มันยังลูกยังกัด มดแดงกัดสิ
แมงมดแดง
ฮะ มดแดงกัดนี่หล่ะ เดี๋ยวลุงพ่อเบิ่งให้
หยังกัด
นี่หยัง เอานอน นอน นอน
อ้ายกับน้องนอนนำกัน นี่คือชีวิตคนเลี้ยงควายจ้า บ่อนนอนคนก็อยู่หั่นล่ะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะกับควาย ควายก็อยู่นี่ล่ะ ยามคืนก็ลงมาเล่นนำลูกก่อน มาหยอกกันก่อน มานอนเล่นนำกันก่อน จั่งค่อยขึ้นไปนอนเทิง ให้ความอบอุ่นกับลูก ลูกทั้งหลายก่อน ลงมาเล่นนำกันดีหลาย ตัวน้อยๆ นี่พ่ออุ้มเข้ามา <laughs> น้องแก้วตา โอ้ย ออกได้มื้อแรก มื้อคืนแรก คืนที่สอง ติหือไข่ยังคืน ได้เฝ้าไข่เช็ดโต เพราะปันว่าเลี้ยงลูกน้อย เช็ดโตยังคืนเลย เออ แนวนี้แข็งแรงแล้ว แนวนี้ออกไปไกลแล้ว เซาไข่ก็แข็งแรง ถ่ายทอดชีวิตคนเลี้ยงควาย คนรักสัตว์ให้ดูจ้า